เรามาเปิดรายการกันตรงเสาชิงช้าแบบนี้แปลว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาที่วัด
วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร
วัดเนี้ยเป็นจุดศูนย์กลางของพระนคร
ที่เขาเรียกกันว่าสะดือเมือง
หรือหัวใจพระนคร
สงสัยเรื่องหนึ่งค่ะเราเคยได้ยินสมัยเด็กๆเจ้าค่ะเปรตวัดสุทัศน์
เขาบอกชาวบ้านเห็นเปรตปรากฏ
บริเวณนั้น
ใช่บริเวณแถบวัดสุทัศน์ พระสุนทรีวาณีเนี่ยคนที่มักจะบูชาคือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการทูตใช่ไหมการเจรจา
มาวัดสุทัศน์ต้องมาที่ตรงนี้
ที่นี่คือศาลาประดิษฐานหลวงพ่อกลักฝิ่นจำลอง
มีปัญหาเรื่องของความรักเขาเชื่อว่าเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรก็มาขอขมากันตรงนี้
มาขอขมากันตรงนี้